ไอ้แกตั้งคลัตช์NISSANNavara ครับ ตัดให้ได้ครับประมาณสักแปดสิบองศานะ ตัดตรงนี้นะ แปดสิบองศา ถ้าดัดถ้าดัดมากมันจะมันจะติด ไอ้ตรงนี้เก้าสิบถูกแล้วนี่แต่ตรงนี้ประมาณสักแปดสิบกำลังสวย แต่ถ้าเก้าสิบมันจะมันจะจับไม่ได้เวลาอยู่ในรถมันจะอยู่นี่ เนี่ยในรถมันจะพอดีเลย เข้าไปในรูเนี่ยเห็นไหม พอดีกับรูเนี่ย ตั้งคลัตช์ ใช้งานง่ายสะดวก ลองหลายๆครั้งครับ ทีมก็ใช้ไม่ได้ เสีย ชาร์จทีแม็กเอ๊ะใครเอาคลัตช์นาวาร่าไปเนี่ยหาไม่เจอหาย นี่ก็ไว้ที่แคบๆโค้งๆ ทำเอามันไม่มีขาย เนี่ยง่ายๆเห็นไหม จะพอดีเลยครับ เราใช้แค่นี้ใช้แค่ประมาณนี้แค่นี้ไม่ได้ใช้เยอะครับใช้แค่แค่นี้ แต่มันแคบ ทำเอาเอง ตอนเช้าวันทำงานครับผม